มาลุยกัน อ่าอ่าฮะ เมื่อวานนะ โคตรเจ๋งได้สูตรเทคนิคการยิงมา ก็ได้นะเดี๋ยวเลยค้นพบด้วยตัวเอง กดยิงสองครั้งแล้วยิงไป มันมีสิทธิ์ได้เฮ้ยแต่วันนี้ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไปลองย้ำสูตรนะ ราชามาละลองย้ำสูตรดู
จากองค์ราชา
ใช่ไหมนี่ใช่ไหมนี่
จากองค์ราชา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลงไวเกินละตังลงไวเกินละ
ราชา
โอเคโอเค
ราชา
อย่างนี้พอใช้ได้ <laughs> เกือบแย่ฮะเกือบแย่ โอ้โห โอ้โห ไม่ work ละไม่ work ละ เก็บไว้ยิงราชาเดี๋ยวะ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ห่วยละห่วยละสูตรห่วยละสูตรห่วยละ อ่ะราชามา ลองดู นี่ไง เราต้องเก็บไว้ยิงราชาเว้ย ไม่ใช่เอามายิงพร่ำเพรื่อ นี่ หมดอย่างรวดเร็วฮะ รวดเร็วจริงๆฮะ อย่าใช้บ่อยนะฮะสูตรนี้ฮะ ใช้แล้วเจ๊งนะครับ <laughs> แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับโอ้โหวันนี้แหกไวเหลือเกินฮะแมปยังไม่ทันเปลี่ยนเลยฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ